สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้น่ารักของช่องน้องหอมทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องหอมมาอยู่ที่ทุ่งนานะคะ นี่มากับเพื่อนๆกันหลายคนเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บปูนานะคะ เก็บปูดำขยำปูนานะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บปูนานะคะ ช่วงตอนนี้เป็นช่วงที่เขาทำนานะคะดำนากันนะคะ ก็จะมีปูนาเล็กๆ เยอะมากเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราพากันมาเก็บปูนาเพื่อที่จะไปทำปูชุบแป้งทอดกรอบนะคะ <laughs> วันนี้มากันหลายคนเลยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นน้องบ้างนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเขาทำงานกันที่ท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็เขากลับมาเที่ยวกันที่บ้านนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวในทุ่งนาเลยจ้านะคะ ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าวิวสวยดีมาก เพราะว่าตรงนี้เขาดำนาแล้วนะคะ ดู วิวสวยเลยนะคะ สีเขียวสีสันสดใสเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คือมืดครึมๆนิดนึงนะคะ ก็เลยแดดไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็เลยพาสาวๆมาเก็บปูนากันนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ สาวๆของเราจะน่ารักกันขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ เพื่อนๆก็นำหน้าไปแล้วนะคะ แต่ละคนแต่งตัวมาเต็มยศเลยนะคะ เราจะไปเก็บปูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอปูสักตัวนะคะ เขาบอกว่าในช่วงนี้นะคะ จะมีปูเล็กๆนะคะ แล้วก็มันกัดต้นข้าวนะคะ กัดต้นกล้านะคะ ก็เลยแบบช่วงนี้ เราต้องหาดูนะคะ ว่านาไหนที่เขาใส่ยาแล้วเราจะไม่เก็บนะคะ ถ้าเราไม่ดูดีๆ แล้วก็ไปเก็บ นาที่เขาใส่ยาแล้วเดี๋ยวมันจะเบื่อนะคะ เอาเดี๋ยวมันจะแบบเป็นพิษนะคะ มันไม่ดีนะคะ และตอนนี้จะไปที่นาของลุงน้องหอมนะคะ ตอนนี้เขากำลังดำนากันอยู่นะคะ เขาบอกว่าที่นาของลุงนะคะ มีปูเยอะมาก เพราะว่าตรงนั้น แบบว่ายังไงลุงยังไม่ได้ใส่ยานะคะ ยังไม่ได้ใส่ยาฆ่าปูนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังดำนาอยู่นะคะ ถ้าดำไม่เสร็จก็คือจะพ่นยาไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ปูมันกำลังแบบกัดต้นข้าวนะคะ ตอนนี้ดำนาเสร็จดำนาอยู่นะคะ ถ้าดำนาเสร็จก็เดี๋ยวจะใส่ยานะคะ ลุงบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะใส่ยานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เราก็เลยรีบมาเก็บปูกันนะคะ ตอนนี้ <laughs> วิวสวยมากนะคะ ดูท้องฟ้าอาจจะมืดครึ้มนิดนึง แต่ว่าวิวในทุ่งนาสวยมาก <laughs> ไปไม่ทันคนอื่นแล้วนะคะ มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> โอ้โหนะคะ ดูปูนะคะ ปูอยู่ในนานะคะ ดูปูเล็กๆนะคะ ที่เราจะมาเก็บนะคะ แต่อันนี้มันตายแล้ว คิดว่า นั่นน่าจะเป็นนาของคนอื่นที่เขาใส่ยาปูแล้วนะคะ ดูมีแต่ปูเพียบไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ดูนะคะในนาปูเยอะมาก อันนี้คือคนดำนานะคะ ว้าววิวตรงนี้สวยมากเลย เห็นแล้วเห็นแล้วปูตัวแรก ปูตัวแรกเห็นแล้วนะคะ ไหนวะ เอาตีเปิ้ลเตาเตอกันก้า ดำนานะคะ ดินตรงนี้เขาดำนากันอยู่นะคะ อันนี้เป็นนาของลุงนะคะกำลังดำนาอยู่ แล้วเราก็มาหาปลาเอาหาปู จับปูตรงที่เขาดำนากันนี่แหละนะคะ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ยาฆ่าปูนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
มันคลิปตัวน้อยๆแค่นี้
ไอ้โหมันเกี่ยวกับเสีย
แล้วมันหนูที่ไหน
เน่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 น้ำเหรอ น้ำเต้นน้ำนะ เยอะมากเลยนะคะ ดูปูปูปู เดี๋ยวลองจับดู น้ำเต้นน้ำมันนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินอยู่ในน้ำอ่ะ
มันนี่แหละ
นะคะปูปูปูขนาดตัวเล็กนะคะกำลังอร่อยเลยอ้าว ครบมือ ปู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 
ความหน้าออกยูทูบ
โมเปิ้ลซ้อมหน้าตัวเขามาซ้อม
ทำเป็นไหมเนี่ยทำเป็นไหม
ชอบมาตั้งเพลงมาเลย
มันไม่สวยเลยแค่ซ้อมสวยสวยสวย
เปิ้นซ้อมแบบ
ทำสวยๆเลย ลงเลยฝนลงเลย
ว่าอย่าบี
ก็เอาผีได้อย่างเจ๊กเด้อ
นะ
หนุ่มหล่อของเรามาดำนานะคะนี่แต่ยาวไปถึงไหนเนี่ย
เลี้ย
นี่นี่นี่ปูเนี่ยปูวิ่งอยู่เนี่ยเอาเลย
ไหน
นี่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 ไงนี่ไง
น้ำหา
จับปูจับปู โอ้ย
มัน
เฮ้ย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  นี่นั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งตั้งหลังซื้อไปสองสามตัวลูกน้ำเต้นน้ำนะเนี่ยตินน้ำขยับขยับมันนะ นี่นะคะแป๊บเดียวได้เยอะมากเลยฮะ
นี่
ประมาณนี้กำลังดี
เอาไปน้ำในซ้อมหน้าตัว
เออเวียง เอาเลยเอาเลย
มือเงียบไงเออ
เปิดซ้อมหน้าตัวเขามาเหยียบเรา
เบีย
เบียงเบียง
นั่นไงหมูเออปัววนข้างหลังข้างหลังสองตัวนั่นไง
โอ้ยมันมีกล้วยอันใหญ่
นั่นไงนั่นไง นี่ไงวนข้างหลังอีกสองสามตัว เฮ้ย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 สาวสาวจับปูนะ
อะไรอ่ะ มีน้ำเลยที่นี่อ่ะ
เฮ้ย โอ้โหดูนะคะ จับง่ายมากเลยนะคะปูเพียบเลยนะคะ ตัวเล็กๆโอ้ยยกต้นกาเนี่ยคุณนนท์ยกต้นกาออกมา อยู่ตั้งใต้ต้นกาเนาะ เขากอบตีไตอ่ะนู้นใต้นาทางนู้น เอาเลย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 
ใส่กันนะจังเงียบนั่น
เอาใส่ ใส่เลย
โอ้
ยกเลย
จังเข้ากะว่าอยู่ของหอม
ลงเลยลงเลยเบิ่นมันลงอ่ะ
มันเปิดซ้อมเสือก็เป็นห้อยซ้ำ
อ๋อ
เนี่ยก็หิมัน
โอ้โห
ไอ้พนมนี่สุดยอดอะ
โอ้ดู เนี่ยหัวปูเพียบเลยอ่ะหัวปู
นี่นู้ลำนี่ก็แต่นี่
อันโหลำ
อะไร
เต็มหมดอ่ะ
มึงเอาจวงไว้ผมไม่เลยงามสิ
เอาปูมานี่ เอาปู
สาวๆจับปูนะคะแย่งกันจับปูนะคะปูนี่คืออย่างเยอะเลยนะคะ เยอะมากๆ
ผมหันได้ตา
อารวนลำกับ
อันลำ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 น่ะ
ง่ายง่ายง่ายกัน
เอาเลย <laughs> จับง่ายมากเลยนะคะปูเล็กนะคะเยอะมาก โอ้ ดูเกาะฝั่งนะคะเกาะฝั่ง
ไอ้ก็ไม่น่า
นี่นะคะที่ดำๆอยู่นี่ใช่หมดเลยนะคะนี่กำลังไปอยู่
นี่
กำลังไปนะคะนี่นะคะที่เห็นเป็นจุดสีดำๆนี่คือปูหมดเลยนะคะนี่ ปูเยอะมาก <laughs> เฮ้ย
นี่ปึงต้นเขานี่
จับแป๊บเดียวนะคะได้เยอะมาก
โอ้ยโอ้ย
รู้ไต่ไหนงะ
เอาตามน้ำพริกเลยแน่นอน
โอ้
เถียงน้ำพริกบัว
เอาค่ะมองเสียมปุ้งแน่เดี๋ยว
เราเต็ม
นี่น้องหมูครับ
ฮะ
เนี่ยดีไตต้นการนั่นน่ะเยอะ
พอเราเข้ากันมึง
เฮ้ซื้อก็เป็นอันนี้
ก็มาซักละ
กูรู้
จะไม่ชักหรือไงเนี่ย
เออแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ฉันจับปูเป็นแล้วพนมนี่
<laughs> สาวๆจับปูสาวๆจับปู รู้ฝนได้นะ โอ้เยอะมากเลยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย แค่อันเราเดินมามันก็วิ่งไปแล้วนะบู <laughs> เห็นตัวมันอย่างชัดเจนเลยนะคะ
เอากับทั้งในเออ
เลยนู้
ยกต้นกาแหละยก
ใจแล้ว
ต้นกาขึ้นแน่
นี่นู้
เนี่ย
สาวน่ะ
เมื่อกันอะไรกัน
แต่ต้องปุ่นนี่ก็มันเป็นน้ำ นี่เหรอ
เขายางกับบ่เดียนกับรุ่มน่ะ
เอาแล้ว อย่าง
ปู
การได้เข้าไปมีจำห้อยขาโจ
นี่เหรอ เอาตาย
<laughs>
เอาอะไรพวกน่ะ
นี่เหรอ
ไม่มีเหรอโอเคหันเลี้ยงสองตัวกันนะ เดี๋ยวมาจับปูสักตัวหนึ่งนะคะ เฮ้ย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 
นี่ให้ขาได้หมดพี่พลนี่ไม่หลังไหน นี่พี่พลมานี่นะ
เอ้ยได้แล้ว ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ส่วนการตัวนั้น
นี่ดูหน่อยโอ้
ไหนวะเนี่ย
ได้เยอะแล้วนะ
ไปเตรียมปูก่อนครับ
เนี่ยแป๊บเดียวนะคะได้เยอะมาก
ทำให้เตรียมปูอ่ะ
กำลังอร่อยเลยนะคะประมาณนี้ทอดกรอบนะคะ แค่คิดก็น้ำลายกลืนรอแล้วนะ
โอ้
อ๋อ
ย
เออ มา
นี่ไงคุณ
ยังกัดทั้งในเนาะ
นั่นน่ะกอดต้นกล้าอยู่น่ะ
มันอยากตั้งในมันเหือ
ยกตัว นี่ยกตัวนั้นเนี่ยพี่พล
จำได้แค่
พี่พลกับยัง ยกตัวนั้นนู้
โอ้เรียนเอา
นี่ตัวนั้น
อ่ะตรงสามารถนั่งฝนหา
ทุกคนรู้มาลงหน้าวันแรกค่ะ
หนูเอาโล
เออดำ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 นั่นแหละ
โอ้เก่าเนี่ยผมรู้สึกตัว
หนูเรียนกับเป็นสี่ห้าตัว
ตัว
ยกต้นกาแล้วนอนอย่างนี้ โอ้โหลู
เย็น ยาวเด้อ พี่เอ็นเจก็ว่า
ดู
โอ้สีเหลืองๆด้วย
มันตั้งน้ำพริกมาพาตัวน้อยไปทางไหน
สีเหลืองๆ
จับเจ้ารอถอนแล้วก็ เอากุกไม่ออกเขาแต่รถดีเหรอ
นู่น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 
ตอนนู้น
โอ้นี่มันติดเกิดใหม่แค่ไหนน้อยนั่นแหละ
กำลังอร่อยนี่ประมาณนี้กำลังอร่อย
ก็ว่าแน่กล้าเกิด กล้าเกิดมาเอาไว้ตายแค่นั้น
ที่รู้กันเนาะ
ไม่อยากไปกินนะ
อีดูบ่ยัดเขามึงรู้
บ่จัดเขามึงรู้มีดู
ก็อาสวนเนี่ยกินมันจะกินให้ดู
มันนำอีดูเขา เอาเลยปลาหลวงเนี่ยมาสาม
เอาเลยเอาเลย
เป็นตากินก้นเนี่ย
ตัวนะ
ดูโอ้น้ำเต้นเอาไว้
เกี่ยกินครบปัดเกี่ยวเมื่อครั้งเนี่ยมันก็กินคำเข้ามัน ตอนหน้าที่มันสอน
มาแต่เมื่ออย่างนี้ทำต้นด้วย
โอ้พ่อกับบอตเตอร์
แล้ว
กินเชียงกันเนาะ
ที่เลยเอามาที่เลยปู
ตอนนี้นะคะเราก็มาเก็บปูกันแป๊บเดียวเองนะคะใช้เวลาแค่สัก10 นาทีได้นะคะตอนนี้ได้แบบครึ่งถังแล้วนะคะดู ได้เยอะมากนะคะปูเล็กเยอะมากเหมือนกันนะคะนี่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะอากาศร้อน
มาสอนหน้าเรื่องเปิดน่ะ
แดดก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะแต่ก็ร้อนอยู่ดีนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวดูสาวๆถ่ายรูปกันนะคะ
ย้อนเลย ตัวอะไร
<laughs> ดีๆเนอะว่าคิดตกนะ
มึงปีน่ะโอ้เธอมึงเคยอยู่กับมึงเนี่ย
พี่นะ
ถ่ายรูปกันนะคะก่อนกลับบ้านถ่ายรูปก่อนนะคะแวะถ่ายรูปก่อนเพราะว่าวิวในทุ่งนาสวยมากนะคะ
พี่นะ
แวะถ่ายรูปกันก่อน
ขายฉันหน่อย
ถ่ายฉันหน่อย
เอาเนาะกล้าแม่ กล้ามยับยับยับกา เอาตายแล้ว
<laughs>
อะไรวะ ปอปอเออเนาะ
หนึ่ง
และมา
ถ่ายรูปยังไม่จบนะคะแวะถ่ายทุกที่ทุกทางเลย กว่าจะได้วิวสวยๆนะคะ
สวยไหม
ถ่ายจอมต้นกาเนี่ยนะ
สวยแล้วสวยแล้วต้นกล้าก็สวย
ต้นกาแบบนี้
ถ่ายที่เรา
รู้นะ
ตามสาวๆไปนะคะตามสาวๆไป ถ่ายรูปกัน ต้นกล้าสวยมาก
อยากนั่งนั่ง
ถ่ายเลยถ่าย เ
ลงมากันเนาะ
หนึ่งสองสาม
ทางหลีว่า
หลีหนาวหลีหนาว
ทางเดียวมันถ่ายกับมวย
หนึ่งสอง
สองคนพี่น้องนะคะ หน้าตาเหมือนกันมาก
การจะดู
หนึ่ง ตัวละหนึ่งสองอะไรยิ้ม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ลูกพู
ถ่ายเป็นร้อยแต่ได้รูปเดียวนะคะ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม น่ารักเอ๊ะต้องนี้ขึ้น
ไอ้งามอ่ะ
เนี่ย
ต้องมาแต่งแล้ว
ทำไม่เห็นดำเลย
โหลดอยู่ตั้งให้ไฟ ก็มือตกอันนั้นนะเริ่มตกอันนั้นแหละ หนึ่งสองสาม
ประมาณหนึ่งก็ไม่
หนึ่งสอง ไอคน
มีผลในขาดโบ
นี่วะ อะไรหน้ากับจังหวะพะเนอะ
หลังหนึ่งสอง สาม
ใจของหัว
หนึ่งสองสาม
อะไรกัน
กำเลย หนึ่งสองสาม
มันหวดมันจังตัวกัน
มันก็ได้ค่อนขนาดนั้นไหม
ไหนเด้อ
นามีผลในบุญไว้
ไหน
สวยสวยสวย
อันนี้หน้าสลังลายนี่ละอันนี้
สวยสวย
ไกลๆ นี่น่าสลัง
ทำไมท้องฉันออกมาข้างนอกเนี่ย
ต้องใคร
ท้องเขา ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะไปดูสาวๆทอดปูกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ และหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวไว้ต่อกันในคลิปหน้าอีกทีนะคะรอติดตามชมคลิปตอนที่2นะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บาย
อย่าสอนเลย